สำหรับคนเกิดในวันพฤหัสนะครับในเรื่องของโชคชะตาของคุณด้านการงานการเงินความรักและโชคลาภนะครับเรามาดูในเรื่องของการงานก่อนเลยนะครับในเรื่องของการงานของคุณนะครับอยู่ในโชคชะตาทำสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถมีความถนัดจะ ประสบความสำเร็จสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบสิ่งที่ได้ลงมือทำเขาบอกว่าเป็นความโชคดีที่ค้นหาตัวเองเร็วแล้วก็จะประสบความสำเร็จเร็วการที่เราได้ทำที่สิ่งที่รักที่ชอบและมีประสบการณ์และเก็บเกี่ยวประสบการณ์มันคือดวงชะตาที่คุณเป็นผู้กำหนดให้โชคทางการงานคุณรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์และคุณจะมีดวงชะตาที่มีอุปนิสัยที่เขาว่ามีกิฟต์มีพรสวรรค์เรียนทางด้านหนึ่งได้ทำงานอีกด้านหนึ่งเช่นเรียนบัญชีมาแต่ได้ทำทางด้านรับเหมาก่อสร้างสถาปัตย์หรือการออกแบบตกแต่งภายในนี่คือเขาเรียกว่ากิฟต์และพรสวรรค์และคุณยังเป็นคนที่มีดวงชะตาที่แอบพักรักจำดวงชะตาตอนนี้คุณเป็นช่วงของขาขึ้นในเรื่องการงานการเงินความรักและชื่อเสียงถือว่า คอนเซปต์ของคนวันนี้เป็นคนที่โชคดีนะครับแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ของคุณก็ดีมากๆนะครับส่วนในเรื่องของภาครวมของทางการงานแปลว่าดังเป็นพลุแตก นะครับแปลว่ารุ่งเรืองนะครับไม่สามารถจะหยุดคุณได้แล้วและแปลว่ามีความสุขและรอยยิ้มกับ คนรอบข้างที่ให้เกียรติทางสังคมการสนับสนุนทางการงานโดยตรงนะครับ แล้วก็งานของคุณอีกอันนึงก็คือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเป็นกุญซือที่ปรึกษาหรืออาชีพบริการก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการเงินบ่งบอกถึงร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงเคลียร์ปัญหาการเงินหนี้สินจบสิ้นมีความสุขกับคำว่าต่อให้รวยแค่ไหน มหาศาลแค่ไหนสิ่งที่คุณพึงพอใจคือการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองมีอยู่เขาพอใจในสิ่งที่มีอยู่และคุณเชื่อว่าการทำรังแต่พอตัวแล้วค่อยขยับขยายจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของความรักคุณโชคดีที่คุณมีความแข็งแกร่งในความรักไม่ว่าคุณจะผิดหวังคุณก็แข็งแกร่งเร็วเขาเรียกคุณฟื้นตัวเร็วคุณมีวัคซีนที่ดีคุณสร้างภูมิของตัวคุณเองได้เร็วนะครับในความรักที่ดีคุณก็บริหารการจัดการที่เห็นคุณค่าของความรักและให้เกียรติของความรักและ support ซึ่งกันและกันคุณเป็นคนโชคดีที่ปรับตัวในเรื่องของความรักทันก็ถือว่า ความสำเร็จของคุณอยู่ที่ตัวคุณทั้งการงานการเงินและความรักส่วนเรื่องโชคลาภให้ถูกพยากรณ์ว่า ไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงแต่มีโชคลาภจากงานจากเงินจากคนอุปถัมภ์และโชคลาภของคุณถ้ามีคุณมีดาวเลข8เลขเดียวคุณลอง คิดดูว่าคุณเคยมีโชคกับเลขอะไรเช่น1881ไหม อะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับ Lucky Number ของคุณนะครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ